วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในชัยชนะที่แฟนไก่เดือยทองรอคอยมานานกว่าเกือบ ห้า ปีเต็ม ใช่แล้วครับ โธมัส แฟรงค์ กุนซือคนใหม่ของ Tottenham Hotspur พาทีมบุกไปยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดถึงถิ่นลอนดอนสเตเดียม สามต่อศูนย์ นี่คือชัยชนะนัดเยือนเวสต์แฮมครั้งแรกของสเปอร์สนับตั้งแต่สมัย Jose Mourinho เลยทีเดียว สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆ ที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด ย้อนกลับไปครับแฟนบอลสเปอร์คงยังจำได้ดีว่าการบุกชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดในบ้านของพวกเขาไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมาทุกครั้งที่ไก่เดือยทองบุกไปเยือนที่ลอนดอนสเตเดียมก็มักจะกลับออกมาแบบผิดหวัง ไม่แพ้ก็เสมอ และบางครั้งถึงขั้นพ่ายแบบเจ็บช้ำ ครั้งสุดท้ายที่สเปอร์บุกมาเก็บ สาม แต้มที่นี่ได้ต้องย้อนไปถึงพฤศจิกายน สองพันสิบเก้า ซึ่งตอนนั้นกุนซือคือ Jose Mourinho และทีมยังเต็มไปด้วยสตาร์ดัง ไม่ว่าจะเป็นซนฮึงมิน ลูคัส มูรา และแฮร์รี่เคน ที่ช่วยกันยิงประตู จนสุดท้ายสเปอร์เอาชนะไปได้ สามต่อสอง แบบสุดมันส์ วันนั้นชัยชนะเหมือนเป็นการประกาศศักดาของไก่เดือยทองยุคใหม่ แต่หลังจากนั้นเส้นทางกลับไม่ได้สดใสเหมือนที่คาด ตลอดช่วงเวลาเกือบ ห้า ปีที่ผ่านมาสเปอร์เปลี่ยนกุนซือมาแล้วหลายคนตั้งแต่มูรินโญ่ นูโน เอสปิริโตซานโต อันโตนิโอ คอนเต้ จนถึงอังเก้ ปอสเตโคกลู แต่ไม่ว่าภายใต้ใคร สเปอร์ก็ยังไม่สามารถบุกมาล้มเวสต์แฮมที่นี่ได้เลย และอย่าลืมว่าเวสต์แฮมเองก็ไม่ใช่ทีมเล็กๆครับ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาพวกเขามีผลงานที่ดีต่อเนื่อง คว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก และยังสร้างชื่อในยุโรปอยู่เสมอ การมาเยือนสนามแห่งนี้จึงเป็นงานยากของทีมใหญ่ทุกทีมไม่ใช่แค่สเปอร์เท่านั้น ดังนั้นเมื่อมาถึงยุคของโธมัส แฟรงค์ การพาทีมบุกมาเก็บชัยชนะที่นี่ได้ มันไม่ใช่แค่ สาม แต้มธรรมดา แต่เป็นเหมือนการลบฝันร้ายเกือบ ห้า ปีของสโมสร และยังแสดงให้เห็นว่าเขากำลังค่อยๆ สร้างทีมที่มีทั้งความเชื่อมั่นและความแข็งแกร่งทางจิตใจที่สเปอร์สขาดหายไปนาน ชัยชนะครั้งนี้จึงกลายเป็นการประกาศให้เห็นว่าสเปอร์สกำลังเดินหน้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่ทีมไม่ได้พึ่งพาแค่สตาร์ดังไม่กี่คนเหมือนในอดีต แต่เป็นการเล่นแบบทีมเวิร์กที่ทุกคนช่วยกันทั้งรุกและรับ เข้าสู่แมตช์ที่ลอนดอนสเตเดียมบอกได้เลยครับว่า บรรยากาศเดือดตั้งแต่ยังไม่เขี่ยบอลเลยทีเดียว เพราะนี่คือศึกลอนดอนดาร์บี้ที่แฟนๆ ทั้งสองฝ่ายต่างรอคอย ทุกครั้งที่เวสต์แฮมเจอสเปอร์สจะเต็มไปด้วยความดุเดือดทั้งในสนามและบนอัฒจันทร์ ครึ่งแรกเปิดฉากมาสเปอร์สพยายามครองเกม กดดันสูงตั้งแต่แดนบน แสดงให้เห็นสไตล์การเล่นที่โธมัสแฟรงค์วางไว้ นั่นคือ วิ่งไล่ pressing เร็ว และบีบให้เวสต์แฮมเล่นยากที่สุด แล้วโอกาสทองแรกก็มาถึงครับ นาทีที่ สิบแปด จากจังหวะลูกเตะมุม บอลเปิดเข้ามาและเป็นคริสเตียนโรเมโรขึ้นโหม่งเต็มๆ ส่งบอลตรงตาข่ายไปแล้ว กองเชียร์ไก่เฮลั่นสนาม คิดว่าสเปอร์สออกนำแน่ ๆ แต่ วี เอ อาร์ กลับเข้ามาตรวจสอบก่อนจะตัดสินใจไม่ให้ประตู เนื่องจากผู้ตัดสินมองว่ามิกกี้ฟานเดเวนผลักใส่คลายวอลเกอร์ปีเตอร์สในจังหวะก่อนหน้าบอลถึงโรเมโรทำให้สกอร์ยังคงศูนย์ต่อศูนย์ เรียกว่าแฟนสเปอร์เซ็งกันไปตามระเบียบ เกมยังคงเข้มข้น เวสต์แฮมก็ไม่ยอมง่ายๆ พยายามโต้กลับด้วยบอลยาวและการใช้ความแข็งแกร่งของกองกลาง โดยเฉพาะโทมัสซูเชคที่เป็นหัวใจสำคัญในแดนกลาง แต่แล้วความเข้มข้นก็นำไปสู่จุดเปลี่ยนสำคัญในเกม นาทีที่ สามสิบสี่ ซูเชคพุ่งเสียบหนักใส่ชูอัลปาลาจินยาอดีตมิดฟิลด์บาเยิร์นแบบไม่ยั้ง จังหวะนี้กรรมการไม่ลังเล ควักใบแดงโดยตรง ไล่ออกจากสนามทันที เวสต์แฮมต้องเหลือผู้เล่นเพียง สิบ คนตั้งแต่ครึ่งแรก เมื่อเข้าสู่ครึ่งหลัง สเปอร์สก็ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอย พวกเขาเดินหน้าบุกใส่อย่างหนัก จนในที่สุดนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด ก็ได้ประตูปลดล็อกจากปาเป้ซา ที่ซัดบอลเสียบเสาอย่างเฉียบคม กลายเป็นประตู หนึ่งต่อศูนย์ ที่ทำให้รูปเกมไหลไปตามที่แฟนสเปอร์สรอคอย จากนั้นเกมก็กลายเป็นโชว์ของดาวรุ่ง เมื่อถึงนาทีที่ หกสิบเจ็ด ลูคัสเบิร์กวอลเจ้าหนูวัยทีนที่ถูกจับตามองอย่างมากในฤดูกาลนี้ ซัดประตูแรกของเขาในพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ลูกนี้แฟนไก่เฮกันสนั่น ถือเป็นโมเมนต์พิเศษที่ทำให้เห็นว่าทีมของแฟรงค์ไม่ได้ฝากความหวังไว้ที่นักเตะเก๋าเพียงอย่างเดียว แต่กำลังสร้างสเปอร์สยุคใหม่ที่มีดาวรุ่งเป็นแกนหลักด้วย และเพื่อให้ชัยชนะสมบูรณ์แบบ นาทีที่ แปดสิบสอง มิกกี้ฟานเดอเวนก็มาซัดปิดกล่องด้วยลูกโหม่งเต็มแรง ส่งสกอร์เป็น สามต่อศูนย์ ตอกย้ำชัยชนะที่ลอนดอนสเตเดียมอย่างยิ่งใหญ่ เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น สเปอร์สเก็บชัยชนะเหนือเวสต์แฮมแบบขาดลอย เกมนี้ไม่ได้มีแค่ สาม แต้ม แต่เป็นคำประกาศว่าทีมกำลังเดินมาถูกทางแล้วจริงๆ ภายใต้การคุมทีมของโธมัส แฟรงค์ ชัยชนะเหนือเวสต์แฮมครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเก็บ สาม แต้มธรรมดา แต่มีความหมายที่ลึกกว่านั้นหลายมิติเลยครับ หนึ่ง เรื่องของประวัติศาสตร์และจิตวิทยา อย่าลืมนะครับว่าสเปอร์สไม่เคยบุกมาชนะที่ลอนดอนสเตเดียมได้เลยนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า มันเหมือนเป็นสนามอาถรรพ์ที่กดดันผู้เล่นทุกคนทุกครั้งที่มาเยือน แต่แฟรงค์สามารถพาทีมปลดล็อกตรงนี้ได้สำเร็จ ทำให้ความกดดันที่สั่งสมมายาวนานสลายไปในทันที และนั่นจะส่งผลต่อความมั่นใจของนักเตะในเกมเยือนต่อๆไปอย่างแน่นอน สอง เรื่องของภาพลักษณ์ทีม ฤดูกาลที่แล้วภายใต้การคุมทีมของอังเก้ปอสเตโคกลู สเปอร์สจบด้วยการคว้าชัยในลีกเพียง สิบเอ็ด นัดเท่านั้น ถือเป็นผลงานที่ไม่น่าประทับใจเลยเมื่อเทียบกับมาตรฐานของทีมที่ต้องการลุ้นท็อปโฟร์ แต่แฟรงค์เพิ่งเข้ามา เขาก็สามารถทำให้ทีมเล่นอย่างมีระเบียบแบบแผน เกมรุกหลากหลาย เกมรับเหนียวแน่น และที่สำคัญคือเล่นเพื่อกันและกัน ความเป็นทีมเวิร์กมันชัดเจนกว่าที่ผ่านมา สาม เรื่องของดาวรุ่งและอนาคต การที่ลูคัสเบิร์กวาลยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกได้ในแมตช์สำคัญแบบนี้ มันส่งสัญญาณว่าทีมไม่ได้ฝากอนาคตไว้แค่ผู้เล่นตัวเก๋าอีกต่อไป แต่กำลังสร้างรุ่นใหม่ ที่พร้อมจะก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญ ถ้าบ่มเพาะต่อเนื่อง เบิร์กวาลอาจกลายเป็นกำลังหลักของสเปอร์สในอีกหลายปีข้างหน้า เหมือนที่ครั้งหนึ่งสเปอร์สเคยปั้นแฮร์รี่เคนขึ้นมาจนกลายเป็นตำนาน สี่ เรื่องของทิศทางในอนาคตอันใกล้ ชัยชนะนี้ยังเป็นเหมือนแรงผลักดันให้สเปอร์สเดินหน้าเข้าสู่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยความมั่นใจมากขึ้น เพราะนัดถัดไปพวกเขาจะเปิดบ้านเจอบียาเรอัลซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่ธรรมดา การมีฟอร์มอันดุดันแบบนี้ก่อนลงเตะบอลยุโรป ถือเป็นการสร้างโมเมนตัมที่สำคัญมาก ดังนั้นหากถามว่าชัยชนะ สามต่อศูนย์ เหนือเวสต์แฮมมีความหมายอย่างไร คำตอบก็คือ มันคือการยืนยันว่าสเปอร์สกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ความเชื่อและอนาคตที่สดใส ภายใต้โธมัส แฟรงค์ หลังจากที่ Tottenham Hotspur โชว์ฟอร์มสุดดุบุกถล่มเวสต์แฮม สามต่อศูนย์ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการรักษาความต่อเนื่องครับ เพราะชัยชนะครั้งนี้จะไร้ความหมายทันที ถ้าพวกเขาไม่สามารถต่อยอดผลงานในเกมถัดๆไปได้ และนี่ก็คือเรื่องราวของชัยชนะประวัติศาสตร์ที่โธมัส แฟรงค์ทาสเปอร์สบุกชนะเวสต์แฮมถึงถิ่น เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ ห้า ปี ชัยชนะที่ไม่เพียงแต่สร้างความสุขให้แฟนๆไก่เดือยทอง แต่ยังตอกย้ำให้เห็นว่า ทีมกำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง คำถามที่แฟนบอลหลายคนคงอยากรู้ต่อจากนี้ก็คือ สเปอร์สภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์จะสามารถรักษาฟอร์มสุดดุดันแบบนี้ต่อไปได้หรือไม่ และพวกเขาจะสร้างเซอร์ไพรส์บนเวทียุโรปได้ไกลแค่ไหน ถ้าเพื่อนๆอยากติดตามการวิเคราะห์เชิงลึก ข่าวอัปเดต และเรื่องราวเข้มข้นของโลกฟุตบอลแบบนี้ต่อไป อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆจากเรา เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ